สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะเจอกันอีกครั้งนะคะในวันที่3ค่ะดูนะคะในส่วนของเสริมประสบการณ์เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะวันนี้เราก็จะเรียนหน่วยการดูแลตนเองเหมือนเดิมนะคะ เรื่องการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เดี๋ยวเรามารู้จักกันก่อนว่าอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยมีอาหารประเภทไหนบ้างนะคะเอา ดูนะคะ อาหารที่มีประโยชน์หนึ่งอะไรเอ่ยเนี่ยดูในภาพประกอบนะคะ ปลาใช่ไหมคะ ปลาผัก ผลไม้นะคะเนี่ยผลไม้หลายชนิดเลยฟัก แอปเปิ้ลกล้วยผักก็มีฟักทองตำลึงนะคะเนี่ย เป็นอาหารที่ ดีและมีประโยชน์ที่เราควรเลือกรับประทานใช่ไหมคะเอาต่อไป อะไรคะปลาเนี่ย เป็นอาหารที่มีประโยชน์จัดอยู่ในหมู่ที่1นะคะ ให้โปรตีนแก่เรานะคะเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยให้โปรตีนแก่เรา ประโยชน์ของมันก็คือถ้าเรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ย ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเจริญเติบโตแข็งแรงนะคะไปซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายที่สึกหรอนะคะ เด็กๆควรรับประทานเยอะๆเลยนะคะร่างกายจะได้แข็งแรงใช่ไหมคะ ต่อไป อะไรเอ่ยข้าวเนี่ย จัดอยู่ในหมู่ที่2นะคะหมู่ที่2เนี่ยคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตเนี่ย จะ ให้พลังงานแก่เรานะคะ ให้พลังงานแก่เราเมื่อเรารับประทานเข้าไปเนี่ยให้พลังงานที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้ดีมีแรงกระโดดมีแรงวิ่งนะคะ เพราะนั้นเด็กก็ต้องทานข้าว ทุกวันนะคะเนี่ยคนไทยเนี่ยจะทานข้าวเป็นอาหารหลักเลยนะคะอาหารหลัก เพราะว่าทานข้าวแล้วนี่มันจะอิ่มนะคะ ต่อไป คุณครูเนี่ยจะให้เด็กๆทำใน ชิ้นงานนะคะคำสั่งก็บอกว่าระบายสีภาพ คำตอบที่ถูกต้อง บอกว่าให้เด็กๆเนี่ยระบายสีภาพให้ตรงกับคำตอบที่ถูกต้องเอา คำถามที่1ก็ถามว่า อาหารที่เราควรเลือกรับประทานคือภาพใด เด็กๆก็ดูภาพประกอบสองภาพเนี้ย ภาพที่1เป็นอาหารข้าวผลไม้ และผักนมไข่นะคะต่อไปเป็นอะไรเอ่ย ลูกอมทอฟฟี่อมยิ้มใช่ไหมคะเอาลูกดูนะคะสองภาพนี้ภาพไหนที่สอดคล้องและตรงกับคำถามลูกก็ระบายใช่ไหมคะข้อ2อาหารที่ทำให้เราเจริญเติบโตแข็งแรง ภาพไหนคะ1ข้าว2ปลาไข่3อะไรเอ่ย ผลไม้แอปเปิลส้มภาพไหนคะที่ทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตลูกก็คิดดูนึก แล้วก็ระบายสีให้สวยๆต่อไปข้อที่3อาหารที่ทำให้เรามีพลังงานทำกิจกรรมต่างๆได้ดี1ข้าว2นม3ผักอาหารประเภทไหนคะที่ทำให้เรามีพลังงานทำกิจกรรมต่างๆได้ลูกก็ดูนะคะ แล้วก็ระบายสีสุดตรวจสอบดูก่อนว่าถูกต้องไหมการระบายสีเนี่ยลูกต้องดูให้ดีก่อนนะคะเพราะว่าระบายสีมันจะแก้ไขไม่ได้ลบไม่ได้นะคะเพราะนั้นต้อง คิดดูให้ดีก่อนนะคะเมื่อเสร็จแล้วลูกก็เขียนชื่อชั้นด้วยนะคะ